สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับมันฝรั่งเห็ดหอมทอด ทำยังไงให้เป็นทรงเห็ดหอมน่าทานแบบนี้ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทานกับซอสมะเขือเทศ เมนูของว่างทานเล่น เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี รับรองติดใจ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เจ๊ปานมีมันฝรั่งอยู่ในตู้เย็นสองลูกค่ะ เดี๋ยวเราเอามาทำขนมอร่อยๆกัน ตอนนี้เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน ปอกเปลือกให้สะอาดเสร็จแล้ว เอามาฝานหั่นเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำมาเรียง อันนี้เป็นตะแกรงสำหรับนึ่งโดยที่ไม่ต้องมีซึ้งนึ่ง มันก็จะสะดวกค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้วตั้งหม้อเปิดแก๊สใส่น้ำลงไป แล้วเอามันมานึ่งเลยค่ะ ผ่านมาสิบนาที ใช้ได้แล้วนะคะ นำมันฝรั่งที่ได้มาเตรียมปรุงรสเลยค่ะ ใช้ส้อมบี้มันฝรั่งให้เละ บี้ให้มันฝรั่งเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราจะใส่แป้งสาลีลงไป เกลือเล็กน้อย คลุกเคล้าให้แป้งแล้วก็เนื้อมันฝรั่งเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ได้แป้งมันฝรั่งเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะ เป็นใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะปั้นให้แป้งเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ขนาดตามใจชอบเลยนะคะ ได้เป็นก้อนกลมแบบนี้แล้ว ก็จะหาขวดแบบนี้นะคะ เราจะใช้ปากขวดเนี่ย จุ่มลงไปเลย ให้เป็นเหมือนโคนต้นของเห็ดนะคะ เราก็กดลงไปเบาๆ ออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งมันฝรั่งจะหมดนะคะ ได้กลมๆแบบนี้แล้ว เอาขวด กดลงไปเลย ให้เป็นทรงเห็ด แบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันจนร้อนแล้ว นำมันฝรั่งเห็ดหอมของเราลงทอดเลย มันฝรั่งเห็ดหอมทอดของเรา ร้อนสุกทั่วทั้งสองด้านแล้ว เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ จัดเรียงใส่จาน สวยงามมากๆเลยค่ะ น่ารักด้วย ทานกับซอสมะเขือเทศ น่ากินมากเลย จิ้มกับซอสมะเขือเทศ โอ้โห ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อน ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ